สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอกระทู้ที่น่าสนใจจากเว็บไซต์พันทิป โดยมีคนไทยบอกว่า ส่งนักกีฬาไปแข่งซีเกมกัมพูชา กลัวจะเหมือนส่งไปตายแบบเกาหลี โดยเจ้าของกระทู้ได้พูดอีกว่า นี่ขนาดยังไม่ทันเริ่มยังโกงขนาดนี้ นึกภาพการโกงของเกาหลีและประเทศแถวนี้ในอดีต เช่น เอารถมารับแล้วไปทิ้งไว้ที่ไหนไม่รู้ให้ไปไม่ทันแข่ง เอาอาหารให้กินแล้วท้องเสีย ห้องพักไม่มีแอร์ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก กันดาร จุดพลุก่อกวนเสียงดังไม่ให้ได้นอน ตม.กักตัวอ้างเหตุผลนั่นนี่ไม่ให้เข้าประเทศ แล้วในการแข่งขันอีก กรรมการโกงอะไรอีก ฟุตบอลก็กำหนดกติกาเพิ่มแล้ว รับรอง ล็อกสายแน่ เจ้าภาพไปอยู่สายสบาย เตะทีเดียว ทีมอื่นเดินทางข้ามโลกให้เหนื่อยและอื่นๆคราวนี้เรามาลองฟังกันดูค่ะว่าแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ รอบนี้บอยคอตเถอะ คอมเมนต์ต่อมา เขมรนี่ไม่พัฒนาความคิดเลย ยังกับปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่รัฐบาลเขาต้องการไม่ใช่พัฒนาวงการกีฬา เพื่อยกระดับไปแข่งระดับทวีป หรือระดับโลกแต่แค่ต้องการสร้างภาพสร้างความชาตินิยมให้คนในประเทศของตัวเองต่างหาก คอมเมนต์ต่อมา ส่งเท่าที่ส่งได้ ทำเท่าที่ทำไหว ยากแหละ เงินสนับสนุนจากรัฐอีก ไม่งั้นก็ไม่ส่ง เดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ให้ความร่วมมืออีก กกท.ก็ควรประสานงาน ถ้าส่งก็ดูแลนักกีฬาของเราให้ดี อาจต้องประเมินเหรียญใหม่ คอมเมนต์ต่อมา น่าจะบอยคอตจะดีใจอะไรกับชัยชนะจอมปลอม ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เป็นเจ้าเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมา แค่จัดการแข่งขันให้ดีกว่า ยุติธรรมกว่า มันก็โกยคะแนนจากชาวโลก แต่นี่มันต้องการแค่สนองความต้องการน้ำเน่าของเขมร น่าสมเพชเวทนาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา รัฐบาลจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมอันสวยงามของชาวกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมา ซีเกมผมไม่เคยให้ค่า ปกติจะดูแค่ฟุตบอลอย่างเดียว ถ้าจะวัดความสามารถด้านกีฬาหรือการพัฒนาด้านกีฬาของชาติ โอลิมปิกนู่นเลย หรือเอเชียนเกมก็พอได้ คอมเมนต์ต่อมา ส่งเด็กๆไปก็ได้ครับ ไม่ต้องหวังเหรียญอะไร อย่างฟุตบอลก็ส่งเยาวชนไป เอากีฬาสากลก็พอนะ คอมเมนต์ต่อมา ก็ส่งแข่งธรรมดาละครับ ชนิดกีฬาที่ไหนที่ไม่ใช่โอลิมปิกสากลก็ให้ความสำคัญน้อยลง แค่นั้น กีฬาพื้นบ้านไหนไม่ถนัดไม่คุ้นเคยไม่ส่งแข่งก็ดี ลดงบไปได้อีก กีฬาสากลที่เน้นสถิติก็ส่งไปปกติไปทดสอบวัดศักยภาพนักกีฬาไป มีทัวร์นาเมนต์ให้แข่งก็ไป จะดองไว้แข่งเล่นกันเองหรือไง ไม่อยากส่งนักกีฬาตัวจริง อยากส่งดาวรุ่งสำรองก็ส่งไป แชมป์โอลิมปิกแพ้ในซีเกมก็มีให้เห็น กีฬาใช่จะชนะกันตลอดซะเมื่อไหร่ มีวันฟอร์มดีไม่ดี ใครจะโกงใคร เป็นเจ้าเหรียญทองจะไปสนทำไม ไทยไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทองคงไม่ถึงกับวงการกีฬาล่มจมหรอกมั้ง ถ้าชนิดกีฬาไหนล้มเหลวค่อยว่ากันอีกที คอมเมนต์ต่อมา โดนแกล้งอะมีอยู่แล้วเชื่อเถอะ แต่อยากให้นักกีฬาระวังคำพูด กิริยา อะไรต่างๆที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดดราม่า กลัวเวลาอะไรมันบานปลาย ตำรวจ เจ้าหน้าที่เขมรก็น่าปล่อยๆให้มันเกิดมากกว่าห้าม แต่มันคงไม่มีหรอก แค่คิดมากไปหน่อย มีคนพูดว่า ทำเป็นเล่นไปนะ เมื่อราวสิบปีก่อน สื่อเขมรปั่นเรื่องกบสุวนันท์จนบานปลายถึงขั้นเผาสถานทูตไทย ร้านค้าไทย ที่พนมเปญ ทางเราต้องส่งเครื่องบินรบ ซี สามร้อย ไปรับคนไทยกลับ คนต่อมาพูดต่อว่า ผมว่ามีแน่ๆครับ คนเขมรโง่นะครับ เขาไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้นำเขาหรอก และเขาก็พร้อมที่จะทำตามที่ผู้นำต้องการด้วย เหตุผลอย่าได้ถามหา เขาใช้แต่อารมณ์ คอมเมนต์ต่อมา อยากให้ลองนะ ไม่ส่งแข่งสักครั้งทุกชนิดกีฬาเลย ดูซิจะเป็นยังไง มันอยากโกงมากก็ไม่ต้องไป คอมเมนต์ต่อมา ซีเกมครั้งนี้จะสร้างกระแสรักชาติจนแทบคลั่ง ผู้ร้ายก็คือโจรสยามผู้ขโมยทุกสิ่งไปจากชาวเขมร แต่ละสนามถ้ามีนักกีฬาไทยลงแข่งจะมีคนแห่ไปสาปแช่งตามไปบูลลี่ รัฐบาลฮุนเซนจะเป็นฮีโร่กอบกู้หน้าให้ชาวเขมร ยืนหยัดจัดแข่ง คุณขโมยมวยเถื่อนหักหน้าไทย ขอให้ความมโนของผมไม่เป็นจริงด้วยเถอะ คอมเมนต์ต่อมา เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน ไทยเป็นเจ้าภาพ ไม่เคยทำแบบนี้เลยใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมา แหม เขาจัดเฉพาะชนิดกีฬาที่สลักอยู่ที่ปราสาทนครวัดอ่ะ อินเดียก็ประท้วงนะ อีนี่ ไอที่สลักอยู่มันของฉัน นะจ๊ะเพื่อนเขมรจ๋า คอมเมนต์ต่อมา ยิ่งมีประเด็นกุนขแมร์อีก ไม่อยากจะคิดเลยว่านักกีฬาไทยที่ไปแข่งซีเกมรอบนี้จะเจอก่อกวนอะไรนอกสนามบ้าง คอมเมนต์ต่อมา คิดถึงมุมนักกีฬา ซ้อมมาแทบตายเป็นปีๆ ก็อยากจะลงแข่งขัน และทำผลงาน หากทำผลงานได้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ยังไงเขาก็คงอยากไปแข่งแหละ แต่ก็ต้องมีเผื่อใจเตรียมใจไว้เยอะๆ หากจะเจอฤทธิ์เจ้าภาพ คอยเตะสกัดขา ทำให้ไม่สามารถใช้ความสามารถได้เต็มที่ หนักไปจนถึงการโกง โดยเฉพาะกีฬาที่ใช้สายตา ตัดสินคะแนนต่างๆ ตามชื่อมหกรรมซีโกง ไม่ใช่ซีเกม อันนี้นักกีฬาต้องเตรียมใจไว้หนักๆ ดูสภาพคนในภูมิภาคเพื่อนบ้านเราแล้ว หลายๆประเทศ ความคิดยังไม่พัฒนา มุ่งหวังแต่จะเอาชนะ ไม่สนคำว่าสปิริต และกติกามาตรฐานสากล คอมเมนต์ต่อมา เรื่องการโกง กีฬาในระดับอาเซียนนี่ยากครับ ที่จะไม่มีเรื่องนี้ ผลงานมันบ่งบอกคุณภาพอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา อย่าไปส่งเลยครับ บอยคอตไปเลย มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ หลายๆข้อป้องกันได้ และเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้ว ไม่ใช่ปล่อยนักกีฬาไปแข่งตามมีตามเกิด เอารถมารับแล้วไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ให้ไปไม่ทันแข่ง จัดหารถรับส่งของเราเอง เอาอาหารให้กินแล้วท้องเสีย เราควรมีโรงครัวของเราเองหรือเปล่า แล้วส่งเข้ากล่องเข้าไป อาหารต่างชาติปกตินักกีฬาก็ไม่ถูกปากอยู่แล้ว ไหนจะเรื่องโภชนาการต่างๆอีก ห้องพักไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก กันดาร ไม่แน่ใจว่าเขาเช่าโรงแรมเองได้ไหม จุดพลุก่อกวนเสียงดังไม่ให้ได้นอน ตม.กักตัวอ้างเหตุผลนั้นนี่ไม่ให้เข้าประเทศ ส่วนที่ทำอะไรไม่ได้ ค่อยไปตามด่ากันทีหลัง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่มีคนถามว่าส่งนักกีฬาไปแข่งซีเกมกัมพูชา กลัวจะเหมือนส่งไปตายแบบเกาหลี สำหรับกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม เป็นการจัดแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ